สวัสดีครับทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อพิกเกน เป็นบรรณาธิการของโนวลา พวกเราทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการนำข่าวดีมาบอกทุกคนนะคะ พวกเราจะมีการประกาศการเขียนนิยายโรแมนติกในปลายเดือนมีนาคมนี้ การประกวดครั้งนี้จะมีระยะเวลาในการเขียนทั้งหมด สาม เดือนนะคะ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้จะไม่ใช่การประกวดในระยะสั้น แต่ยิ่งคุณสมัครและโพสต์นิยายของคุณเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะมีเวลาโปรโมทนิยายของคุณจากทางเว็บของเรามากเท่านั้น ทุกคนสามารถลงทะเบียนในการประกวดการเขียนนิยายในครั้งนี้ที่ F Family Link นะคะ ประกวดนิยายในครั้งนี้ต้องเป็นนิยายแนวโรแมนติก โดยแนวนิยายที่กำหนดไว้มีสองแบบดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง เนื้อหาเป็นแนวแก้แค้นคนรักคนเก่าที่นอกใจ ตัวเอกต้องเป็นผู้หญิง แบบที่สอง ตัวเอกเป็นผู้ชาย เนื้อหาเป็นแนวที่ภายนอกของพระเอกดูอ่อนแอ แต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนเก่งและฉลาดมาก คุณสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมที่โนวลาและเฟเมอร์อิงได้นะคะ ประการที่สอง ผลงานทั้งหมดที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในการประกวดต้องตามเงื่อนไขตามต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผลงานไม่เคยลงแพลตฟอร์มอื่น และไม่เคยมีการลอกเลียนแบบ สอง ผลงานต้องเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยมีจำนวนคำมากกว่า สี่แสน คำนะคะ สาม นักเขียนต้องเซ็นสัญญาแบบผูกขาดกับทางบริษัทเราในหนังสือเล่มนี้ ลำดับต่อไปเราจะแนะนำให้คนรู้จักรางวัลในการประกวดครั้งนี้นะคะ ซึ่งเรากำหนดรางวัลสองประเภทในการประกวดครั้งนี้ รางวัลออกรายเดือนและรางวัลรอบสุดท้าย สำหรับรางวัลออกรายเดือน แพลตฟอร์มจะประกาศรายชื่อผู้ชนะประกอบไปด้วยผลงาน สิบ เล่ม ที่โดดเด่นในเดือนเมษา พฤษภา มิถุนาแต่ละเดือนนะคะ ผลงานที่ชนะในแต่ละเดือนสามารถรับการโปรโมทจากทางเว็บของเราได้มากขึ้น ผู้เขียนที่ได้รับรางวัลจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะ ที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือสามารถรับรางวัลซ้ำกันได้ หากผลงานของคุณดีพอ คุณสามารถรับรางวัลออกรายเดือน สาม ครั้ง ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถรับโบนัสสูงสุด สามร้อยดอลลาร์นะคะ แต่ถ้างานของคุณอยากติดท็อปสิบทุกเดือนต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ รายชื่อผู้ได้รับรางวัลช่วงแรก จะประกาศปลายเดือนเมษาและผลงานต้องมีจำนวนคำที่มากกว่า สิบสองหมื่นคำ รายชื่อผู้ได้รับรางวัลช่วงที่สอง จะประกาศปลายเดือนพฤษภาคม และผลงานต้องมีจำนวนคำที่ไม่น้อยกว่า สองแสนคำนะคะ รายชื่อผู้ได้รับรางวัลช่วงที่สาม จะประกาศปลายเดือนมิถุนาและผลงานต้องมีจำนวนคำที่มากกว่า สี่แสนคำ ดังนั้นยิ่งคุณสมัครและโพสต์นิยายของคุณเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับรางวัลมากขึ้นนะคะ สำหรับรางวัลรอบสุดท้าย เราตั้งกำหนดรางวัลรอบสุดท้ายไว้ทั้งหมด สี่ รางวัลนะคะ ได้แก่ รางวัลผลงานดีเด่น สองพัน ดอลลาร์ รางวัลเรื่องราวยอดเยี่ยมหนึ่งคน สองพัน ดอลลาร์ รางวัลตัวละครยอดเยี่ยมหนึ่งคน สองพัน ดอลลาร์ค่ะ รางวัล Popular Vote หนึ่งคน หนึ่งพัน ดอลลาร์ การคัดเลือกจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ต้องมีจำนวนคำมากกว่า สี่แสนคำถึงจะมีเวลาได้รับรางวัลนะคะ สุดท้ายเกี่ยวกับการประกาศผลงานรางวัลและการแจกของรางวัลนะคะ แพลตฟอร์มของเราจะประกาศรายชื่อผู้ชนะ ไลน์ Novelas A Family Link ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ผู้เข้าร่วมทุกคนต้องรับรองลิขสิทธิ์ของผลงานตัวเอง ผลงานต้องเป็นต้นฉบับ และต้องไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์และการลอกเลียนแบบ ผลงานทั้งหมดต้องลงในแพลตฟอร์มของเรา และอยู่ภายใต้การตรวจสอบของผู้อ่านหนึ่งเดือน หากมีการลอกเลียนแบบต่างๆ จะถูกตัดสิทธิ์รับรางวัลและระงับตลอดชีวิต หากพบละเมิดใดๆ หลังจากแจกโบนัสรางวัล เราจะแจ้งการปฏิเสธการให้รางวัลและถอนรางวัลโบนัสตามหนึ่งปี และต่อศาลท้องถิ่นเพื่อตรวจสอบความสูญเสียเกิดขึ้นจากการละเมิดและการกระทำที่ผิดกฎหมายต่อบริษัท บริษัททางเราจะแจกโบนัสและใบรับรองรางวัลให้กับผู้ชนะในวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดในการประกวดครั้งนี้ หากคุณมีคำถามใดๆโปรดติดต่อฉันผ่าน Facebook หรือ Gmail ก็ได้นะคะ ฉันจะคอยช่วยเหลือคุณเสมอ หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการประกวดครั้งนี้ เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย.